สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุลมนะคะ เป็นคลิปแรนดอม ในหัวข้อที่ว่าที่เขาเงียบไปนิ่งไปเนี่ยเขาคิดถึงเราไหมนะคะเขาไปทำอะไรอยู่นะคะ ธาตุลมมีราศีตุลราศีกุมแล้วก็ราศีเมถุนนะคะ ดวงที่วางอยู่ตรงนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ ทุกท่านนะคะ มันมีหลายราศีนะคะตุลกุมเมถุนมันไม่สามารถตรงกับทุกคนได้หรอก ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุดไพ่อ่านสลับกันเป็น vice versa ได้มารับชมรับฟังกันค่ะ ธาตุลมคุณอาจจะบอกเขาเช่นกันใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่แต่คุณที่เงียบไปนิ่งไปฉันก็อยากเงียบเหมือนกันตอนนี้ ฉันเริ่มมองหาอะไรใหม่ๆ เช่นงานทำมีความมั่นคง move ไปข้างหน้ามากกว่ามาดูเรื่องราว story ของคุณนะคะ ใบแรกของคุณเนาะคุณก็เริ่มรักศักดิ์ศรีตัวเองมากขึ้น นะคะถามว่าคุณคิดถึงไหมหมอก็ต้องตอบเลยว่า6ถ้วยประกบข้างกันอันเนี้ย มีบ้างแหละเรานึกถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆทั้งที่เรามีใจและเรื่องที่เขาทำให้เราเสียใจ นะคะตรงนี้ได้ด้วยนะแต่ถามว่าคุณทำอะไรไหมตรงนี้เราเริ่มรักตัวเองให้เกียรติตัวเองมากขึ้น ที่ผ่านมาคุณเจอไหมเนี่ย The Lover กับ The Fool เนี่ยโอ้โหถ้าสองใบนี้ประกบกันทีไรดีนะไม่มี Devil มาเสริมทับ <laughs> โอ้นะคะเหนื่อยแน่นอนคุณคุยกับคนที่ เขาบริหารเสน่ห์ตลอดเขาเจ้าชู้ค่ะเขาลั่นลาเขาไปเรื่อยของเขาเลยไปเรื่อยๆ นะคะเหนื่อยก็พักนะพอแล้วก็ไปต่อคนแบบนี้ไม่มีสถานะให้เรา นะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งความสุขตัวเองมาก่อน นะตรงนี้ หรือบางท่านนะคะเคยอยู่กับเขานะคะมายาวนานละเป็นสถานะแฟนได้ด้วยนะแต่ความสัมพันธ์เขาดึงใครเข้ามาหมอดูให้นะคะที่ผ่านมาเป็นยังไง บางคนคุยกับธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะธาตุดินกันพฤษภมังกรตุลลัคนาตุล ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุดินกันพฤษภมังกรแล้วก็มีเมถุนลัคนาเมถุน ใบแรกของคุณ8ถ้วย มันมีใครที่เดินจากความสัมพันธ์นี้เพราะอาจจะรู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มมันขาด เดี๋ยวหมอขยายนิดนึงนะคะเพราะว่าอาจจะมีบางท่านที่เคยคอมเมนต์ว่าโหหมอแทบจะป้อนข้าวป้อนน้ำ support เขาทุกอย่างเขายังไม่เติมเต็มอยู่หรอ เขาไม่พอนะคะ ไม่ว่าเราจะให้อะไรถ้าเขาไม่พอเขาก็ไปอยู่ดีนะคะตรงนี้นะ ควีนเหรียญนะคะตรงนี้ตีคู่ออกมาคุณมาว่า8ไม้เท้านะคะ4ดาบ The Empress ดูดีๆนะคะบางคนที่เขาถ้าคุณมีคนคุยที่ผ่านมาเขาอยู่ๆก็หายไปเงียบไปแล้ววนกลับมาเขาอาจจะมีคนของเขาแล้วด้วยทั้งคนของเขาแล้วก็ นะคะมีคนอื่นนะคะเพิ่มเข้าไปด้วยไพ่พวกนี้ บางคนคุยกับคนวันศุกร์คนวันจันทร์ก็มีนะคะ นะคะ กรกฎลัคนากรกฎนะ6เหรียญ Magician 5ถ้วย ไพ่ใต้สำรับเป็น7เหรียญ หมอว่าคุณก็เคยสร้างอะไรกับเขามาเยอะนะคะบางคนคาดหวังที่จะอยู่ด้วยกันเป็นแฟนเป็นครอบครัวแล้วหรือลงทุนลงใจทุกสิ่งทุกอย่างแต่ ได้มาคือ คุณให้เงินนะคะให้ช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างแต่ความรักมันก็ไม่ได้อย่างใจอยู่ดีมันไม่ได้เขาไม่ได้รักเราเหมือนที่เรารักเขาอ่ะมีแต่เราหยิบยื่นให้ขอโทษก่อนคิดถึงก่อนรอก่อน แต่เขาเป็นผู้รับอยู่ฝ่ายเดียว นะทั้งที่คุณดูแลเอาใจใส่เขาดีมากๆนะคะ สภาวะบางขั้นเครียดนะคิดเยอะคิดมากเพราะเขาไม่เคยชัดเจนกับเรา เดี๋ยวเขาก็ไปเดี๋ยวเขาก็วนวนเวียนเวียน นะคะไปไปกลับกลับอยู่หลายรอบแต่ตอนนี้หมอว่าคุณก็อาจจะเริ่มนิ่งเริ่มเงียบแล้วพอละ คุณเคยรอเขานะ แต่ตอนนี้ไม่ละค่ะตรงนี้นะ นะคะขอดูอีกนิดนึงนะคะ10ไม้เท้าบางคนก็เป็นสถานะแฟนและเป็นครอบครัวและที่คุณแบกอยู่ตรงนี้เพราะคุณคือบ้านหมายถึงครอบครัว การอยากมีเขาก็เลยแบกแต่ตอนนี้คุณไม่อยากแบกแล้วมันหนักนะ รักใครแล้วมันหนักมากๆนะคะเขาดึงใครเข้ามาเป็นรักสามเศร้า third party คุณไปจับได้ไปโป๊แตกรู้ความรู้สึกเราพังมากเลยนะคะ บางคนก็ มีคนใหม่ๆเข้ามาแทรกนะคะในความสัมพันธ์นี้ เนาะ อึดอัดมากเลยในความรักความสัมพันธ์นี้ เห็นไหมคะภาพที่ปิดตาเนี่ยตอนนี้คุณไม่ปิดตาตัวเองละคุณจะเปิดนะทุกสิ่งทุกอย่างออกมานะคะไม่อยากหลอกตัวเองเขาหลอกเราได้แต่เราอย่าหลอกตัวเองนะคะตรงนี้นะเดี๋ยวหมอขอดูให้ว่าเขาไปทำอะไร ถ้าเขาไปคุยกับคนใหม่ไปได้ดีมีสุขไหมหรือที่เขาเงียบไปเนี่ยเขาไปทำอะไรนะแต่อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ มาดูกันใบแรกเขาไปทำอะไร อ๋อ The Fool ตามสไตล์ The Fool ไปเรื่อยๆเอื่อยๆแต่ถ้าคุณมาถามหมอไปเรื่อยๆเอื่อยๆเนี่ยเขามีคนคุยไหมล่ะมีค่ะทุกท่านทั้งหลายมีแต่เขาไม่เคยคอมมิตเมนต์กับใครคบใครก็เพราะว่าผลประโยชน์ทำให้ร่างกายก็ หน้าตาทางสังคมเงินทองก็คือคนแบบนี้ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับใครมากมายไม่ได้นึกว่าเอ้ยเขาจะรักเราไหมแต่ฉันน่ะไปเรื่อยๆเลยถ้าเจอใบนี้นะคะ ยังไม่ได้มีอยากมีสถานะนะหมอจะอ่านไพ่ทุกใบที่ออกมาแล้วกัน6ถ้วยนะถ้าเขาไม่ไปดีลกับคนเดิมๆคนเก่าๆแปลว่าเขาก็ยังคิดถึงคุณ นะคะตรงนี้นะขอขยายนะคะ6ถ้วย หมอว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่นะสำหรับบางคน คิงถือไม้เท้านะคะ9ไม้เท้าคุณถูกปิดกั้นมีกำแพงกันไหมไม่ค่อยคุยกันไหมหรือถูกบล็อก นะคะ Emperor ราศีเมษลัคนาเมษ ต่างชาติก็ได้นะคะหรือคนชอบสอนชอบบอกตีกรอบให้ผู้อื่น นะคะ8ไม้เท้า นะ Temperance ธนูลัคนาธนู King ดาบ King ดาบธาตุลมตุลกุมเมถุนธาตุเดียวกับคุณนะคะ3ไม้เท้า4ไม้เท้า อันนี้หมอพูดเลยนะคะหมอจะอ่านไพ่ทุกใบออกมา บางคนนะคะหมอพูดเลยว่าถ้าคุณไปดีลกับใครหนึ่งนะคะดูให้ดี อาจจะเป็นคนที่อายุแตกต่างคุณบางคนอายุที่แตกต่างความคิดความอ่านที่แตกต่างหน้าตาทางสังคม บางคนเป็นปัญหาเรื่องทัศนคติไม่ตรงกัน คุยกันไม่รู้เรื่องนะคะก็ถูกปิดกั้นมีกำแพงหรือโดนบล็อกได้ด้วยหรือไม่คุยกันถามว่าเป็นยังไงหมอว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่นะแต่ว่าเหมือนเขาพยายามไปโฟกัสสิ่งอื่นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องหน้าที่ของตัวเองมองไปข้างหน้าไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับงานถ้าคนคนนี้ยังไม่ได้มีใครนะคะตรงนี้นะไม่ได้มีใครจริงจังนะที่เขาไปโฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องงาน นะคะตรงนี้ แต่ถ้าบางกรณีนะคะคุณอาจจะเป็นแฟนกันแล้วสถานะนะคะหมอว่าเขาอาจจะไปเริ่มต้นดีลกับใครเป็นคนเก่าเพื่อนเก่าคนในสายงานคนใกล้ตัว นะคะตรงนี้อาจจะไปเริ่มดีลเริ่มคุยแล้วนะตรงนี้แต่หมอว่ามันมีบางอย่างที่เขาอาจจะมีความคิดความอ่านไม่ตรงกัน แต่หมอไม่ได้บอกว่าจะเลิกกันตอนนี้นะคะมันมีปัญหา คบกันแล้วมันมีปัญหานะตอนนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็ยังแอบสืบแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะแต่บางกรณีเขาไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะเขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะตรงนี้นะแต่มันไม่คุยกัน ไม่ติดต่อไม่สื่อสารต่างคนต่างทำต่างคนต่างอยู่นะคะตรงนี้ นะคะ มาดูกันนะคะ มาดูความคิดที่เขามีต่อคุณดีกว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่นะไพ่ออกมาในพื้นดวง ไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะมาดูกันว่าเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างนะคะ ที่เงียบไปนิ่งไปเนี่ย6ไม้เท้านะคะ2ไม้เท้าบางคนไกลกันไหมหรือมันเหมือนเขาไปโฟกัสในหน้าที่การเงินการงานความสำเร็จไหม นะคะ ควีนถือถ้วยนะคะ5ถ้วยนะคะ9ดาบเครียดเรื่องอะไร คิงเหรียญคนนี้ค่อนข้างมีอีโก้นะคะ4ถ้วย2ถ้วยนะคะ ไพ่ควีนดาบ มาดูกันนะคะทำไมหมอถึงอ่านนี้เพราะว่าหมอเห็นไพ่หลายใบขึ้นคุณเป็นควีนถ้วยกับคิงถือถ้วยอยู่คนละฝั่งถามว่ามันเขาคิดถึงคุณไหมหมอต้องตอบว่าคิดถึง ยังมีใจคิดถึงคุณอยู่แต่ว่ามันอาจจะเบื่อเรื่องบางคนเรื่องความขัดแย้งความไม่เข้าใจพูดตรงเกินไปหรือ กลัวคุณไม่เอาเครียดนะคะคิดเยอะถามว่าเขายังเสียดายคุณไหมที่ทำให้ความรักมันพังเสียดายค่ะ ตรงนี้นะแต่ว่ามันเบื่อเรื่องการขัดแย้งความไม่เข้าใจบางสิ่งบางอย่างมันรู้สึก มันยังไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคาดหวังหมอพูดเลยนะคะว่า บางทีความรักนะคะ สมมุติว่ามันไม่ได้มีเรื่องอื่นกว่าการนอกใจอาจจะเป็นคำพูดคำจางั้นต้องปรับต้องจูนเข้าหากัน นะคะอย่าไปคาดหวังว่าอุ๊ยนะคะต้องเต็มร้อยเธอต้องเต็มร้อยกับฉันไม่มีใครเต็มร้อยแล้วค่ะคุณยังไม่เต็มร้อยกับเขาเลย นะคะ 80% ถือว่าดีแล้วนอกนั้น 20% ก็คือ 20% ก็คือ เราต้องรับกันได้ด้วยความต่างหรือทัศนคติบางอย่างที่ไม่ตรงกันพยายามปรับนะคะเท่านั้นเอง นะคะตรงนี้ไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะ หรือเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจก็ได้นะคะ นะคะเขาเจ้าชู้ เดวิลเขารู้นะคะว่าเขาทำให้คุณเสียใจเนี่ยเครียดอยากกลับมานะแต่คุณไม่เอาอ่ะกลัวไม่เอาใครจะเอาล่ะคะถ้าเป็นสายเดวิลเนี่ยค่ะมีใครไปเรื่อย นะคะไม่ได้จริงใจกับใครอย่างเงี้ยนะคะตัวคุณยังไม่มีหลักไม่มีแก่นที่จะรักใครจริงจังเลย นะคะแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ใครจะรับได้ล่ะถูกไหมถ้าเป็นกรณีนี้นะคะ ทีนี้มาอ่านความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณบ้างเขาคิดยังไงกับคุณนะคะธาตุลม นะคะ กระโดดออกมาก่อน10ถ้วยบางคนอาจจะเป็นแฟนกันแล้ว สถานะครอบครัวแล้วมีลูกด้วยกันก็มีหรือ คุณเคยอบอุ่นและเติมเต็มให้เขาแค่ไหนเขาคิดนะคะไพ่ตกตรงนี้เขาคิดเนี่ยไพ่ตกความคิดมันเขาก็รู้สึกเสียใจอ่ะเสียดายบางอย่างนะคะ คนเรานะคะอย่าจะไปเสียใจเสียดาย ตอนที่อยู่อ่ะต้องให้รู้คุณค่าต้องทำนะคะต้องทำให้เห็น ต้องคิดนิดนึงนะคะ เนี่ยขนาดความคิดของเขาเป็นคิงถือไม้เท้าคุณยังเป็นไพ่ตีคู่ออกมาเลยเป็นควีนถือไม้เท้า หมอว่าเขาก็คิดถึงคุณนั่นแหละอยากวนกลับมาเนี่ยลึกๆเนี่ยอยู่บนหัวตรงนี้นะคะ อยากวนกลับมา The Lover ยังหน่วงๆอยู่ แต่ดูดีๆนะคะถ้ากลับมาแปลว่าเขาอาจจะมีปัญหากับฝั่งนั้นที่ยังไม่ขาด ตรงนี้นะคะคิดถึงแต่ว่ามันมี The Lover มันมีรักสามเศร้าอยู่ในนี้นะคะ หรือ ไพ่อ่านสลับกันแปลว่าคุณทำให้เขาเสียใจก็ได้นะคะหรือคุณมีรัก มากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะ คุณไปสลับกันเอาเองนะคะ หมอว่าเขายังส่องคุณอยู่ยังแอบสืบแอบส่องอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณ นะคะ The World เขาคิดว่ามันสิ้นสุดหรือเปล่า The Hermit จบกันลัคนากันมีคนวันเสาร์ด้วยนะคะเราจบกันไปแล้วหรือเปล่า นะคะ สามดาบนะคะเจ็บปวดและเสียใจ นะคะในรักสามเศร้าหรือใครดึงความสัมพันธ์เข้ามานะคะ The Star กุมลัคนากุม มันเหนื่อยนะคะตอนนี้กำลังโลเลลังเลจะกลับมาดีหรือไม่ดีกลับมาคุณจะรับไหม หรือที่ผ่านมามันเจ็บปวดกันมาเยอะแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมยิ่งคนที่เป็นสถานะแฟนมีครอบครัวมาว่าตอนนี้เครียดคิดเยอะคิดมากในการกระทำตัวเองพอฝั่งนั้นก็เริ่มไปไม่รอดก็อยากวนกลับมา นะคะเนี่ยเสียดายไพ่หมอขึ้นมาอย่างนั้นนะไพ่หมออ่านตามไพ่นะ เขายังคิดถึงคุณอยู่แต่จะกลับมาดีหรือไม่ดีใจหนึ่งก็มาง้อแล้วคุณไม่เอาก็กลัวเสียฟอร์มไหมไพ่ใต้สำรับเป็นสองถ้วยเลยค่ะ คิดถึง บางคนนะคะเมื่อตื่นรู้ ก็ต่อเมื่อ อีกคนนึงไปแล้วไม่รอดมันก็เป็นอย่างนั้นที่สัจธรรมที่เราเคยเห็นกันอยู่ นะคะหมอบอกเลยนะครอบครัวไหนที่อยู่กันมานานสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันมาดูแลกันมา อย่ามาถามหาคู่แท้คนที่ดูแลคุณนั่นแหละคือคู่แท้ ไม่ว่าคุณจะทุกข์หรือคุณจะสุขเขาอยู่เคียงข้างคุณสร้างเนื้อสร้างตัวกันมานั่นแหละค่ะคู่แท้ของเรา ตรงนี้นะคะ แต่อย่าไปทำเขาด้วยการดึงใครเข้ามาทำให้เจ็บปวดเนี่ยรู้สึกคิดถึงครอบครัวแต่ทำคุณเจ็บและเสียใจจะกลับมาดีไหมง้อดีไหม นะหรือยังโลเลอยู่รักพี่เสียดายน้องคุณไม่เอาหรอกค่ะแบบนี้ เขาก็รู้ นะคะมาเสียใจเริ่มมาส่องแล้วหรือบางคนที่ผ่านมาอาจจะเจอใครคบกับใครที่เขามีตัวเลือกทางเลือกเยอะเรามูฟออกมาเห็นไหมคะรู้สึกมันไม่ว่ามันว่างเปล่ามันไม่ใช่สำหรับเราหรือเราเหนื่อยเพื่อเขาแต่เขาไม่เคยเห็นค่าเราเลยอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เหมือนคุยกับใครแล้วไปไม่รอดอยากกลับมาอย่างเงี้ยนะคะมาส่องละ อ่ะ หมอมาดูนะคะมาดู action ดีกว่า นะคะ มาดูธาตุลมดีกว่า <laughs> โอ้โหธาตุลมมาใบแรกเลย ควีนดาบออกมาเลยโอ้นะคะฉันเจ็บมาเยอะนะตอนนี้ฉันไม่เอาแล้วนะ ฉันเข้มแข็งแล้วนะ ถามว่าฉันหน่วงยังคิดถึงไหมคิดถึงแต่ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงอะไรฉันไม่เอาอ่ะฉันเจ็บแล้วจำ นะคะ เก้าเหรียญรักตัวเองมากขึ้นดูแลใจตัวเองมากขึ้น ฉันตื่นรู้แล้วนะคะเขาเพิ่งตื่นนะแต่คุณตื่นนานละ นะตื่นรู้แล้วอยากจะหลุดจากวิบากกรรมเนี่ยใจแข็งมากขึ้นเด็ดเดี่ยวมากขึ้นฉันไม่เอาแล้วนะคนเจ้าชู้ขอขยายเนี่ยถ้าเป็นเดวิลนะเจ้าชู้ฉันไม่เอาแล้วคุณบอกนะคะ ไพ่พระขึ้นมา ช่วงนี้ชาวธาตุลมจะชอบ ทำบุญทำกุศลนะคะหรือทำทานรักษาศีลหรือแม้แต่เป็นการปฏิบัติบูชาคุณก็ชอบนะคะคุณอยากได้ความรักที่ศีลเสมอเรา คุณอยากได้ความรักที่ดีงามรักและเมตตาซื่อสัตย์อย่างเงี้ยนะคะช่วงนี้เหมือนเราคิดอะไรได้มากขึ้นปล่อยวางได้มากขึ้นหรือมองอะไรได้กว้างขึ้น นะคะ ศีลที่บริสุทธิ์เราจะดึงดูดคนที่ใช่สำหรับเราศีลจะเป็นตัวกั้นใครที่ไม่ใช่ท่านจะให้เฟดตัวไปจากเรานะคะ ตรงนี้ โอ้โหนะเจอ Hermit เข้าไปอีกนะคะไพ่พระและเจอ Hermit นะคะ คุณอาจจะปฏิบัติธรรมอยากหลุดพ้นเลยสะสมบุญบารมีไปนะคะตรงนี้หมอพูดเลยว่าช่วงนี้คุณอาจจะได้ไปบวชชีพราหมณ์ไปปฏิบัติธรรม นะคะพอแล้วกับความรักที่เป็นวิบากกรรม นะคะพรหมจะลิขิตใครสักคนให้มาเจอเรา นะคะ10ถ้วยนะคะ อันนี้หมอจะพูดตรงนี้ก่อนนะคะว่า ลักษณะที่หมอเห็นเนี่ยค่ะ ใครที่เป็นสถานะครอบครัว อยู่กันเป็นครอบครัวมาก่อน นะคะ ส่วนใหญ่เขาไปแล้วไม่ได้ดี จะมีโอกาสวนกลับมานะคะ ตรงนี้มีโอกาสวนกลับมาหาคุณแต่ ตอนนี้นะคะ ยิ่งนานวันเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งตื่นรู้ มากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น เข้มแข็งมากขึ้น โฟกัสไปข้างหน้ามากขึ้น นะคะ ตรงนี้เนาะ แต่ถ้ายิ่งวนไปเวียนมาแล้วไม่ได้มีอะไรให้เราเลย คุณก็ไม่เอาแล้ว เพราะคุณอยู่ได้นะคะ หมอขอฟิกไปที่ใครที่อยู่เป็นสถานะครอบครัวที่อบอุ่น หมอว่า หมอเห็นไพ่ตรงนี้เขากำลังแย่ หมอว่ามีโอกาสที่จะกลับมา แต่ตอนนั้นหมอไม่รู้นะไพ่คุณขึ้นมาว่า คือรักตัวเองนะคะ 9เหรียญ นะคะ อยู่ตัวเองได้แล้ว วันเวลาผ่านไปเราก็เริ่มเข้มแข็ง ชัดเจนกับความต้องการของตัวเองมากขึ้น เห็นไหมคะ ได้มงกุฎทองเลยนะคะ เข้มแข็ง จะกลับมาในวันเวลาที่สาย แต่บางคนก็เหมือนกันนะ เขาอาจจะเจ้าชู้มีคนคุยเยอะไปแล้วไม่ดีๆก็อยากวนกลับมาดูให้ดีนะคะ การวนกลับมาคราวนี้อาจจะเป็นเรื่องที่คุณเคยซื่อสัตย์กับเขา จริงใจกับเขา แล้วก็ช่วยเหลือการเงินการทองได้ด้วยนะคะ หมอขอแนะนำได้หมอว่า บางท่านจะมีคนใหม่มาดิวนะคะ แต่คุณไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องไปรีบหาใครหรอก แต่จะมีใครเข้ามานะคะ เติมเต็มในชีวิตของเรานะคะ ไปดูคลิปคนโสดนะคะ หรือรักครั้งใหม่นะคะ หมอขอไพ่ แนะนำสุดท้ายดีกว่า อ้าว สองถ้วยขึ้นมาแล้ว <laughs> ขึ้นมาใบแรกเลย คิงถือไม้เท้านะคะ คิงถือถ้วย นะคะ เด็กถือถ้วย 10เหรียญนะคะ ไพ่กระโดดออกมามีคนส่องคุณอยู่นะ เริ่มส่องอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณนะคะ ไพ่ตรงนี้ 3ดาบหมอพูดอย่างนี้ดีกว่าค่ะ จะมีใครบางคนติดต่อทักทายคุณกลับมานะคะ ที่หมอเปิดเยอะๆ เพราะว่าหมอมาประจวบเหมาะกับไพ่ที่วางในพื้นตรงนี้ไว้นะคะ ตรงนี้ให้มันคลิกกัน มันไปในโทนเดียวกันไหม ครูบาอาจารย์ ที่ดูดวงมานาน ศึกษามาเยอะนะคะ จะรู้นะคะ มันไม่ได้มีอะไรที่ต้องเต็ม 100% ว่าแม่นขนาดนะคะ แต่ว่าต้องมีบ้าง แต่มันจะผิดพลาดยังไงให้น้อยที่สุด แต่มันดูโดยรวมอะเนาะนะคะ หมอจะอ่านอย่างนี้ค่ะว่า บางท่านจะมีคนใหม่มาคุย แต่บางคนนะคะ คุณเคยอบอุ่นและเติมเต็มให้กับเขาเขารู้ แล้วโดยเฉพาะหมอฟิกไปคนที่มีครอบครัวมีแฟนแล้ว จะกลับมา แต่คุณจะโลเลกับคนนี้ คุณจะลังเล คุณจะพินิจพิเคราะห์ เมื่อมาถึงตอนนั้นนะคุณจะเป็น The Fool แล้วฉันหลุดแล้ว Justice คุณจะให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะคะไพ่ใบที่6นะ ให้ความยุติธรรมกับตัวเอง คุณจะกางกระดาษ A4 เอ้ยคนเราไม่ผิดพลาดได้นะคะ แต่คนนี้ผิดแล้วผิดอีกผิดซ้ำผิดซากนะ <laughs> ผิดเป็นจนนะคะ นิสัยลึกๆอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณคิดเอาแล้วนะว่าหมอจะพูดถึงอะไร บางทีเราก็ไม่เอาพอแล้วนะคะ นะเราทุกคนเรามีเหตุผลเรามีเกียรติเรามีศักดิ์ศรีในตัวเอง นะหมายถึงว่าเราทนมานานแล้วนะคะ มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะ หมอไม่ได้เป็นคนที่ตัดสิน แต่ตอนนั้นคุณอาจจะรู้สึกเอ้ยลังเลโลเลเขาเป็นยังไงเขาดีขึ้นไหมเขาจะทำกับเราอีกไหม นะคะ มันเป็นเหตุผลของคุณที่หมอเข้าใจ นะคะ เพราะว่าเราสามดาบอะแล้วเราก็พังแล้วอะมันก็ยากที่จะไปต่อหรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับคุณนะ จะมีการติดต่อมาตรงนี้นะคะ สำหรับบางท่านหมอว่าคุณพอแล้ว คุณอยากได้โอกาสใหม่ๆเริ่มต้นใหม่ คุณมีคนใหม่ๆมาดิวแล้วมูฟไปข้างหน้ามากกว่า ดวงมีเสน่ห์มากนะคะอนาคต จะมีใครสักคนที่เข้าวินที่คุณจะรู้สึกอุ้ยคุยแล้วคุณอยากคุยอีก นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิป แต่ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ID Line ของหมอ นะคะ แล้วก็บางคลิปหมอจะทิ้งค่าครูไว้ให้ดูด้วยนะคะ ตรงนี้นะ อ่านรายละเอียดเบื้องต้นนิดนึงนะคะ เราค่อยแอดไลน์นะคะ นะขอบคุณมากมาย สวัสดีค่ะ